ตำอิหยังคะ
ตำมั่วจ้า
ตำมั่วของสาวอุดรนะคะนี่ค่ะเจ้าของร้านนะคะซิมค่ะซิมค่ะ
ซื้อมาซิมนะคะแซ่บแบบ
พุ่นน่ะ
ผัดบะแซ่บโคตร
กินให้มันแต่แซ่บกว่านั้นเนี่ยค่ะตอนเอาเนาะแอะแยะมันสิเป็นแต่แซ่บบ่คะโซ่ว่าแซ่บโพดอลังการตัวเนาะโพดโพ
แซ่บไปเลือดหลัว
เลิศแต่เนาะ
ตำหุ่งกินแล้วลืมผัว ผู้ได้กินติดอกติดใจ
ค่ะตายแล้วฉันก็สิกินอยู่นี่แหละฉันจะได้ลืมผัวทิ้งไว้อยู่อุดรนี่แหละเนาะ
มันมีแต่ตำถาดนี่ก็ตำกะละมัง
<laughs> แซ่บปะคะ
แซ่บค่ะเลิศค่ะ
เลิศค่ะยกน้ำค่ะยกน้ำเอาน้ำรองคอปรืด เลิศค่ะเลิศเป็นไงคะคุณลูกบีบี อีคิมขายหนา กะโมวะ อีบีบีอีคิมขายหนา นางเมา
ได้หญิงใช่ปะ
หญิงมันแซ่บเบิดละหญิงอะนะ
หญิงปวดแอวค่ะหญิงไปเต้นเสาหลุดค่ะ ซีมแสบๆนัวๆนะคะคุณน่ะนี่เหมือนสุยางสุแนว แต่ซิมคำยังไงเนี่ยเถอะ
ซี่ของเจ้าของ
เป็นแต่แสบเนี่ยเถอะดึก
ร้านเพี้ยน
แซ่บแล้วคุณแม่ซิมเบิงหั่นน่ะ
คุณแม่บ่ไหวแล้วคุณแม่เป็นไข้อิหยังกับบ่แสบแล้วค่ะคุณแม่ตอนนี้
ปากคุณแม่ฟาวละคุณแม่เสียบแต่น้ำ
คุณแม่กินได้แต่น้ำ เอาน้ำรองคอละกินคำยังไงดู โซ่คำยังไงแล้วเร็วอีหล่ะ จัดไปอย่าให้เสียมันสิเสียซื้อคนอุดรยกถ้วยขึ้นไป ใจจะกล้าใจกล้าค่ะใจกล้าค่ะแซ่บโพดโพไปเลิศ
แซ่บหรูอลังการนะจ๊ะ
เบิ่งเด้อรู้อลังการนะคะ
แม่เสียวออกข้างนอกขุนเด้แม่บ่ธรรมดา
สิเน้นให้เบิงเด้อค่ะสิเน้นให้เบิง
ได้เบิ่งทั่วโลกนะคะ
เน้น
เน้นๆค่ะ
ปากกวงๆนะปากเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะดี
คำเดียวเลยค่ะ
เมื่อวานลูกเอาเงินมาให้แม่เบิ่งว่าซั่นเอา
จัดไปเลิศ
ไม่ไต่แม่ก่อน
ไปแค่กระปุก
นั่นก็เลิศกระยังนะคะตำเองร้านนางนะคะอยู่ใส่ละขนาดนางค่ะนะ
ในซอยสถาพรค่ะ
ในซอยสถาพรนะคะลืบใดล่ะคะ
ค่ะเลิศค่ะ
ซื้อว่าอย่างล่ะคะ
อยู่ ห่านตำบักหุ่งปะคะ
ค่ะ
ห่านตำบักหุ่งส้มตำลืมผัวค่ะของนางคิงค่ะ
ค่ะนางคิงนะคะซอยสถาพรนะคะอุดรธานีตามหาเอานะคะซอยใดอยู่หมองใดนะคะทางไปบ้านบ่อน้ำล่ะค่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็หาเอาโลดนะคะตรงกันข้ามกับทางเข้าบ้านบ่อสางนะคะ
ค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ